ก็มันหลายหลายนั่นปีแล้วเนาะ
บ้านนางสุชาดา
พระเจ้า อโศก สร้างเป็นสถูป
อ๋อ
อ่า
สร้างอย่างนั้นที่ดินโดมันจะอย่างเงี้ย ที่เขาขุด ไอ้พุทธคยาที่มันเป็นหลุมลงไปนั่นนะเพราะว่า ดินไม่ถม เขาก็เลยขุดลงไป แต่เมื่อก่อนแม่น้ำมันจะลึก
บ้านคนสมัยก่อนสร้างแบบนี้เนาะ
อันนี้ก็ตั้งทำตำแหน่งเฉย
ทำอะไร
สร้างเป็นตำแหน่งให้รู้ว่านี่แหละเป็น
อ๋อถ้าสร้างเป็นตำแหน่งให้รู้ว่า จุดนี้คือจุดของ
ๆแต่ละคนถือ
มานางสุชาดา
บ้านนางสุชาดา
โทรศัพท์กันหมด
เอ้า ต้นไม้นี่มันอยู่ข้างจอมตัวนี่แหละว่ามันต้นไม้ต้นนี้อยู่หลัง
ต้นไม้ เออ อ๋อ มีมันอยู่ โอ้นั่นไงอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงยอด
กินเขตมันจะกว้างแต่ว่าคนไม่จะจอง
อืม
หมดนะ คนที่มา
ได้ธรรมชาติสุดๆ
ตรงนี้มันจะเป็นรอยพื้นเก่าอยู่ตรงนี้
เหมือนมาอยู่ใน
สภาพไป
พบ
เราก็ต้องนึกว่า เนี่ยตอนนี้คนเยอะ
อะไรอะไรขาย
คนเยอะบริเวณเนี้ย
คนเยอะ
ทางพุทธกาลน่ะ มันคนรวยมัน
โอเคละ
นี่พื้นฐาน
น้อง
อ๋อมีห้องนี่เป็นห้องโหอยู่กันเหมือนห้องละคน
ห้องอะไรอ่ะหลวงพ่อ
ห้อง
ไม่รู้ห้องอะไร
เหมือนห้อง ครัวห้องอะไรอย่างงี้ละมั้ง
อ๋อ
ตรงนี้เหมือนลักษณะเป็นเสาเสียบ เนี่ยเสียบลงไป